สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ ทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม 3 นอย ในงวดของวันที่ 4 นะคะ เดือนมกราคม 2569 ดูยังมาเขียน 68 อยู่พี่ๆขออภัยนะคะ 2569 นะคะ ก็เริ่มต้นปีใหม่แล้วเมื่อวานนี้ไม่มานะคะ ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ ของวันนี้ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกไลค์ด้วยนะคะ เมื่อวานไม่มานะคะพี่ๆไม่ได้สรุปแล้วก็เมื่อวานนี้หลุดจริง ๆนะคะ ขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้ขอให้ปังๆนะคะ ก็ย้ำเช่นเคยว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ ชื่นชอบตัวเลขแล้วค่อยตามนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆเนาะ ของวันนี้เดี๋ยวมาตามกันเลยนะคะพี่ๆวันนี้ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะคะ เมื่อวานนี้ให้ 8 ไม่มาน้องเอสตามตัวเดิมนะคะพี่ๆวันนี้ให้ 8 กับ 3 ตัววิ่งตัวรูดวันนี้เน้น 8 นะคะสำหรับหวยฮานอยนะคะ เมื่อวานให้ 8 ไม่มาวันนี้ย้ำไปตัวเดิมนะคะ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะคะพี่ๆน้องแอดก็ไม่รู้เนาะว่าจะมาในตัวไหนนะคะ วันนี้ขอให้แก้มือนะคะ แก้มือมาเมื่อวานนะคะ เมื่อวานไม่มาวันนี้ขอให้มาเด้งๆก็แล้วกันนะคะ ทั้ง3หน่วย เด่นที่ 8 นะคะแล้วก็ 3 5 4 0 แล้วก็ 6 นะคะพี่ๆส่วนท่านใดไม่ชอบที่น้องแอดเจาะเน้นให้นะคะ ก็สามารถดูเลขวินในตารางได้นะคะพี่ๆสามารถดูเลขวินได้นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวเน้นนะคะพี่ๆตัวเน้นนะคะน้องแอดเน้นไปที่ 83 84 แล้วก็ 85 นะคะ 83 84 85 87 แล้วก็8 80 นะคะพี่ๆ ถ้าใดชอบตัวเน้นนะคะ ตามนี้ได้เลยเนาะ ก็ขอให้มาก็แล้วกันนะคะสำหรับสูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะ ส่วนท่านใดชอบนะคะ ก็นำไปเป็นแนวทางได้นะคะ ไม่ชอบก็สามารถจับวินในตารางนะคะพี่ๆเนาะ เด่นที่ 3 กับ 8 นะคะ ในตาราง วันนี้ขอให้ปังๆนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามทางช่องด้วยนะคะพี่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับทางช่องได้คิดคำนวณแนวทางตัวเลขนะคะ มาแบ่งปันสำหรับคลิปนี้ร่ำรวยทุกท่าน สวัสดีค่ะ